มาแต่โรงพยาบาลเมื่อกี้อะ
เหรอ ป่ายางเนเน่
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็น ที่ทำแผ่นยางของเราตรงนี้จะเป็นที่พักของคนงานนะคะตรงนี้คือโรงตากนะคะข้างในนั่นนะคะ ข้างในตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงตากยางนะคะอันนี้เป็นที่พักคนงานนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะพาไปดูข้างใน อันนี้ที่พักคนงานนะคะเป็นกระท่อมเล็กๆนะคะอยู่พ่อแม่ลูกนะคะ พ่อแม่ลูกอยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ตากยางเก่านะคะแม่ก็จะซื้อน้ำกรดซื้อโดสซื้ออะไรมาไว้ให้เขาข้างในนี้นะคะเนี่ยจะเป็นที่ตาก ที่ตากเก่านะคะเดี๋ยวแม่พาไปดู นี่นะคะ เนี่ยเมื่อกี้เมื่อเช้าแม่ซื้อโดสกับน้ำกรดที่ไว้หยอดมาให้นะคะ แล้วตรงนี้ ในส่วนข้างๆเขากำลังปลูกข้าวโพดนะคะอันนี้ก็คือที่รีดแผ่นยางเรานะคะก็จะทำแผ่นตรงนี้ ก็จะทำแผ่น ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำล้างนะคะแล้วก็เครื่อง รีดแผ่นยางนะคะอันนี้ นะคะของเราอันนี้ก็ถังเก็บ ถังเยอะมาก นะคะอันนี้เราทำแผ่นเองนะคะเพราะว่าเราจะ เรา อยากขายแผ่นนะคะราคาแผ่นมันดีนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในสวนนะคะพาเข้าไปข้างในสวนไปดู พี่วีเขากรีดยางเขากำลังหยอดน้ำกรดกันอยู่ ผสม
เรามีหาหมอ ยามาเมื่อวานซื้อมา
เป็นเยอะเหรอ
อันนี้แหละ ได้ยามา
ผสมน้ำกรดน้ำกรดอันนี้มันแรงเท่าขวดใหญ่ปะ
อันนั้นไปหยอดถ้าเอาน้ำกรดอันนี้ไปหยอดยาง
อ๋อทำไมอ่ะ
ยางมันเน่า
อ๋อเหรอ
เออมันไม่แข็งอันนี้มันแข็ง
มันคนละยี่ห้อกันเหรอ มันได้เยอะอ่ะไม่ใช่ว่าสอง
ได้ที่สามถัง
กรีด ไม่ไม่ใช่ว่ากรีดสองรอบแล้วมัน ไม่เข้าไปขายเลยเหรอเพราะบางอันก็เกือบเต็มกระปุกเลยนะ
สองรอบเดียวก็แกะเลยมันเหนียวเองแงะ
อ๋อ
คนโดนสอนเนี่ย
แล้วสามวันกรีดเหรอหรือไง
สองก็เดี๋ยวพี่ว่าสลับไปสลับมาเพราะว่าเดี๋ยวมันก็กินได้แหละเพราะมันมีเครื่องเครื่องขายมันก็
อ๋อ
ยาเราทุกส่วน มาไป คนเนี่ยรอผลมาเนี่ย
เดี๋ยวตอนเย็นไปซื้อ เค เอฟ ซี ให้กิน
มันจะเรียมใบมันนะแอลมันจะได้น้ำยางลงเพราะนี่ยางเราน่ะปุ๋ยเราไม่ได้ใส่เราใส่ปุ๋ยปุ๋ยน้ำเนี่ยเราใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยนั่นแค่สองเดือนเองห้าหกหมื่นจะใส่เพื่ออะไรล่ะ
เออ ไม่ตาก็ใส่ปุ๋ยเยอะอยู่ต้นมันก็ใหญ่กว่าปีที่แล้วเยอะอยู่
ปีนานี่แหละจะดีเลย ปีนานี่แหละปีนานี่ดีมันอาจจะแรง
โอ้ย
มันก็ได้อยู่นี่แหละของคนอื่นเห็นได้เท่าเราเลย
สวนข้างในหยอดน้ำกรดกันเมื่อกี้ ผสมน้ำกรดเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังไปสวน ปวิเมื่อกี้ปวิไปหยอดป่าสิบไร่มาอันนี้ป่าที่สวนที่หมู่บ้านนะคะ สวยมากบรรยากาศดี ออกเอ่ออากาศมันเย็นแล้วใบมันเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าของคนอื่นอะใบมันร่วงหมดแล้วนะของเรายัง ยังแบบ อ่ะให้ดูให้ดู อ่าน้ำมันออกน้อย เริ่มออกน้อยลง นี่นะคะ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์พาตะลุยเลย ไปในสวนเลยนะคะ นี่สวนยางเรา อ้าว นี่เห็นไหม พาตะลอนทัวร์สวนยาง อันนี้ถือว่าไปมันยังไม่ร่วงเท่าไหร่นะ ถือว่ามันยังโอเคอยู่ แม่พาแวะดูต้นยางก็ นี่นะคะ ต้นยาง ต้นยางเรา ก็ยังเยอะอยู่นะ ไม่ใช่กรีดสองรอบแล้วต้อง เก็บไปขายแล้วแล้วนี่ รถปุ๋ย อุ้ยอุ้ยกระแตมันไล่กัน กระแตมันไล่กัน อุ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้งูไอ้งูอะไรน่ะมาคืนน่ะต้องงูน่ะ ตัวโน่นน่ะที่ไม่ค่อยเห็นน่ะ
เออ
ลูกมามันหัวพี่เลยน่ะไอ้งูน้อยๆที่ว่าเขากินหัวน่ะ
เหรอ
เอองูพิษน่ะอุ้ยมาเลยทางนี้น่ะโอ้ตัวโน่นน่ะ
มีพี่ด้วย
บอกให้มันรอด รอด
ขน ขนาดผสมแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหมดูแล้ว เราจะเอาคันแดงไปต่อซาเล้งอยู่เนี่ยนายก็ เอาซาเล้งไหมจะไปต่อรถพี่ เดี๋ยวไอ้หลวงมันเที่ยว
โอ้ยคันแดงคันไหนมันจะห้างอยู่ไม่ใช่เหรอ ต่อเล็กกับต่ออันใหญ่อะ มันเที่ยวอยู่แล้วมันเป็นวัยรุ่นแล้วไง มันเป็นวัยมันเข้าใจไหม
คนใหญ่ไปเลยพ่อแม่พี่สามสายขึ้นมา จากไหนที่เทไปเลย เออเห็นไหมน้ำนี้ที่เนี่ยยังไม่คนถึง น้ำเห็นไหม
เออ
แต่เราใส่รถบดมันก็
เออก็แข็งเลยเหรอ
แข็งมีฟองดิเนี่ย
อ๋อก็คนให้มันแบบเหนียวเหนียวอย่างนี้เหรอ
ใช่ แต่เราเทมันก็เทไม่ได้ใช่ไหม
อ่ามีดเหรอ แล้วถ้ากระโปะไหนมันเต็มแล้วอะทำไง
แค่แค่วางไว้ มีของใคร
ของตาตาบอกค่ะได้เท่าไหร่นะสามร้อยเหรอวัน
สามร้อยห้าสิบเห็นไหมมันสักกี่เดือน เราเอกเรามีตังค์ทอนตาให้มันหกสิบ
<laughs>
ให้ทีละถ้าเราทำทำอย่างนั้นน่ะ ได้อยู่ ทำไมเด้งคนเดียวเนี่ยอ๋อเห็นไหมเห็นไหมตาเราเห็นน้ำไหมเนี่ยเห็นฟองไหมเนี่ย
เออเยอะ เออ
คนไป ถ้ามีทีมี ไม่เจอเรากันนะ ใจไป
ว่าเหรอสอง สองต้นติดก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือเริ่มได้น้อยแล้วค่ะตอนนี้เริ่มได้น้อยแล้ว ป่านานี่ก็คือใบร่วงหมดแล้วแต่อันนี้ก็คือใบยังเยอะอยู่นะ ใบยังเยอะอยู่ดูนะให้ทุกคน นี่หยอดน้ำกรดนะคะ สวยๆ ป่ายางเนเน่ ของสวนเนเน่หมดเลย ป่ายางเนเน่
คนขายนี่
ในสวยออกเยอะมาก ใบอ่อนออกแล้วเนี่ย
ออกแล้ว
ใบอ่อนออกแล้วต้นสวยมาก ว้าว เออต้องกระโปะสวยๆอย่างนี้เนาะ
อ่าเห็นไหม เออปวดเหี้ย ซื้อมาซ้ำนี่แหละ
นี่ ครึ่งโลเหรอ โลหนึ่งโลหนึ่งกำลังดี จะซื้อมาสักร้อยไหม โลหนึ่ง ซื้อมาเปลี่ยนขี้เหร่มากๆเออเดี๋ยวไอ้ร้านนั้นมันปิดสามวัน
โอ้ยไปไปเลย โอ้ยมันปิดทีก็กินไม่ได้แล้วเนี่ย
มีตอนนี้มีอยู่ถ้าซื้อก็เดี๋ยวซื้อเลยสองสามวันเลย แล้วยังไง
แล้วมันมาจะทำไมไม่
แล้วมาต่อยท้องน้องทำไม ฮะวันนี้ไปไหน ไปเรียนศิลปะ ลิง
เราจะไปห้าวัน
ไปเรียนห้าวันได้ไงเราเรียนแค่สองวัน
ห้าได้ไหม
ฮะ
ห้าได้ไหมหมามา
ไปคุยกับป๊าก่อน ไปเรียนศิลปะเอามาคุยกันก่อน โอ้ยตาย
เราเป็นที่เรียนของวัน
ไปเรียนศิลปะก่อนนะคะจะกำลังไปเรียนเราเจออะไรนะลิง
ล้าง
ช้างภาษาอังกฤษเรียกว่า เอเล
เป็ด
เดี๋ยวช้างตัวใหญ่ไหมลูกเขาจะพาไปแสดงที่ไหนเนี่ย แม่กำลังจะไปเรียนเจอช้างนะจ๊ะเจอช้างนะจ๊ะ เรียนก่อนเดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มาค่ะ ไปแล้ว เค เอฟ ซี ให้ลูกสาว เป็นไฟก็ไก่ไปฝากเด็กๆที่โรงงานยาง นะคะ ค่ะ
เค เอฟ ซี มาหรือยัง
มาหรือยัง มาหรือยังมาหรือยัง
มาแล้ว
ยอมเปลี่ยนรูปร่างต้องให้เอ่ออาศัยค่อยๆเปลี่ยนใส่ทีละอย่าง
เสร็จแล้วนะคะ เอาอะไร ดูน้องได้อะไรมา
อะไรมาฝากลุงพงษ์น้องช้างอยู่พี่เน ป้าปาวีกับพี่หลวงติดสายพันธุ์ใหม่พันเคไปมาจากโรงพยาบาลมาเรียน
เหร
เออเนี่ยพี่เมย์จะมาพี่เอาไปเลยพี่เมย์ออกมาเลยไทย เอฟ ซี เร็ว
ถ่ายรูปเร็ว
เร็วมาถ่ายรูปกันน้องออกมา ออกมาเลย
รับของกันน้องเร็ว
มาแล้วพี่เมย์
พี่เมย์ป่วยลูก
พี่เมย์ออกมารับของสวยๆเร็ว
ให้ปวีรับก็ได้มา
เมย์
เอะพี่เมย์ป่วย
ออกมาออกมา
มารับของกันน้อง
เอามานี่เร็วขอบคุณค่ะ
เออ น้องอยากกินด้วย
เนี่ยหมอไอหมอบอกให้ไปโรงเรียนวันที่สิบสี่ไม่ไปติด
ติดเค
เออ
สายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ใหม่ติดจากพี่เนี่ยคนแรก
นี่อวดงานศิลปะ อวดผลงาน อวดผลงาน ให้ลงดูดิ
ไอ้บัตรประชาชนให้เมย์ดู ไม่บอก
อะไรครับ
ดูอะไรคะ
เออ
เอ้ยสวยจังเลย
วาดใคร หนูวาดใคร
ใครล่ะ
ไหนไหนไหน
หนูเหรอ
เออ
อันนี้คือหมามาอันนี้คือหนู
อ่า <laughs> ครูก็สอนเก่งอยู่นะ
มาวาดหนู เออเหมือนด้วย
นะ
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ครูก็สอนเก่งเลย ชั่วโมงละร้อยห้าสิบ
ดี เดี๋ยวพอวิจะกรีดยางให้ได้เยอะๆให้หนูเรียนสูงๆแล้วจะมาสอนพอวิด้วย
นี่ไปเรียน เฮ้ ย
เอาเต้นหน่อยดิคะ หน่อยจะเก่งๆขอให้เก่งๆ ไปด้วย พอวิก็ทำงานไปอย่างนั้นพอวิกลัวตายต้องไปโรงเรียนต้องกลัว
ยังไงสวยมาก ไปเรียนสามวันละ
ไอเมย์โตพอวิก็สวย
โตเร็วมากนะ สูงร้อยเจ็ดแล้ว
หรอ
หนักสิบแปด
พี่เมย์แค่นักสิบห้าโลความสูงร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เดือนปีหน้าเนี่ย มันจะเกินได้เมย์แล้วน้ำหนักวะนะ
ใช่ เห็นแต่บัวบอกว่าไอเมย์ปีนี้ซื้อรองเท้าไปสองรอบไหว
หนักสิบแปด
ก็ลองทำ
เปลี่ยนรองเท้า รองเท้าใหม่สุ
ใหม่
เหรอ
เออ
อืม
อันนี้คนใส่ไม่ได้
เหรอ
เออ ใช่ไหม
มันเจ็บเท้าตอนในคน
มันเล็กแล้ว แล้วมันก็เลยเจ็บเท้า ใช่ไหม
ใช่
เจ็บเท้าตอนไม่ไหวแล้ว
เออ เดินแล้วเดินไม่ไหวเหรอ
บอกป้าป๋าซื้อให้หนูใหม่นะคะ
บ้านน่าจะมาวันเสาร์
แล้วพอพี่จะรีบกรีดยางฟันให้แกะ
คะ
หนูตามพวกค่ะ
<laughs> เอาไปจบทริปนะคะ มาตลาดวันจันทร์ ไปค่ะ
ขอตั้งหน่อย
เดิน เอาเดินสิ
มันที่แต่สีม่วงทั้งนั้นเลยอ่ะ
<laughs>
ปกติมันเป็นสีฟ้าฟ้า
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ